สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยเนาะจ้ะสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางและให้กำลังใจกำลังใจกับแอดจอยเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้แอดจอยก็มีแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันที่หนึ่งเดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบหกมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมคือเก่าตามเคยเนาะจ้าสำหรับผลของวันที่ ยี่สิบแปดจ้ากับแนวทางนิเคอิวันที่ยี่สิบแปดเดือนสองเนาะจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งผลกันก่อนเนาะจ้าว่าแอดจอยหายตัวใดไปแน่เนาะเขาค่ะบอกว่าเขารุดก็ต้องบอกว่ารุดเนาะจ้าบ่มีการจกตากันแต่อย่างใดจ้าสำหรับนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันที่ยี่สิบแปดแนวทางของแอดจอยรุดไปเนาะจ้าเนาะพี่พี เอฟ ซี จ้าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้ารอบเช้าแอดจอยให้หกกับห้าวิ่งรูดรอบเช้านี่มารอบบ่ายเต็มๆเนาะ ห้าห้าหกห้าหกนี่มาตรงๆอยู่ในรอบบ่ายเนาะจ้ะหกศูนย์เด่นหกวิ่งรูดหก รอบเช้ามาเนาะจ้ะถ้าพี่น้อง เอฟ ซี จับห้าหก หรือว่าเด่นห้าวิ่งรูดห้าเด่นหกวิ่งรูดหกมารอบบ่ายด้วยกะ สิได้มีโชคพอมีโชคมีลาภอยู่บ้างเนาะจ้ะสำหรับสายรูดสายวิ่งของเฮาเนาะจ้ะเนาะ สำหรับสายเจาะถ้าเกิดว่านำห้าหกมาเป็นผลของรอบบ่ายกะสิพอได้อยู่อยู่บ้างเนาะจ้ะแต่ว่าของแอดจอยรุดไปเนาะจ้า สำหรับรอบเช้าหนึ่งสี่ศูนย์สี่สี่ เด่นสี่วิ่งรูดสี่แอดจอยให้รอบบ่ายกับมันออกในรอบเช้าอีกเนาะจ้าสำหรับ นิเคอิวันที่ยี่สิบแปดต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าเดี๋ยว มาต่อกันของวันที่ยี่หนึ่งกันเลยเนาะจ้าวันที่หนึ่งเดือนสามเนาะจ้าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะจ้า รุ่นต่อกับแนวทางนิเคอิวันที่หนึ่งเดือนสามเนาะจ้า แอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้าผิดพลาดบ่ได้แอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าช่วงนี้นิเคอิกะ อ่ายัง เดินบ่ค่อยดีเนาะอาจสิมีเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นเรื่องปกติเนาะจ้าเพราะว่าช่วงนี้ก็บางเทื่อบางครั้งอาจสิอยู่ในช่วงแบบจับทางใหม่เนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าขอกำลังใจจากพี่น้อง เอฟ ซี นิดหนึ่งเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามและ กดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางของแอดจอยเนาะจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าสำหรับ วันที่หนึ่งเดือนสามอันนี้แนวทางของแอดจอยได้ลงไปแล้วเนาะจ้าสำหรับรัฐบาลไทยเนาะจ้าถ้าพี่น้อง เอฟ ซี สนใจหรือว่า ยังหาแนวทางรัฐบาลไทยของแอดจอยบ่เจอกะสามารถย้อนหลังดูได้เลยเนาะจ้า สำหรับนิเคอิรอบเช้ามื้อนี้แอดจอยให้เด่นอยู่ที่สอง หนึ่ง เด่นสองวิ่งรูดสองมีสองหนึ่ง สองสี่ สองศูนย์ สองห้า สอง หก เด่นหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งมี หนึ่งสี่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งหนึ่ง สำหรับรอบบ่ายจ้ะ หนึ่ง ศูนย์รูดจ้าสำหรับนิเคอิมื้อนี้เนาะจ้าวันที่หนึ่งนี่ติดเบิ้ลเนาะติดเบิ้ลอยู่ที่หนึ่งหนึ่งอ่าสำหรับรอบเช้ากับรอบบ่ายเนาะจ้า แต่ว่าเบิ้ลนี่ถ้าติดเบิ้ลนี่เบิ้ลสิมาตัวใดอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันเนาะจ้าหรือว่าซ้ายซ้ายเบิ้ลถ้ามักเบิ้ลชอบเบิ้ลคิดว่าเบิ้ลสิมากอะ การเบิ้ลรูดเบิ้ลได้เนาะจ้าแต่ว่าแอดจอยขอห้อย เบิ้ลตัวที่แอดจอยคำนวณได้เนาะจ้าก็คือหนึ่งหนึ่งเอออันนี้เป็นจับคู่อยู่แล้วเนาะ อ่าหนึ่งสองหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งหนึ่ง สองสามสี่ห้า สำหรับเด่นศูนย์รูดศูนย์มีศูนย์สี่เมื่อวานนี่ศูนย์สี่สี่ศูนย์ออกไปแล้วเนาะจ้ะศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนเนาะจ้า วันที่วันที่ยี่สิบแปดนี่หุ้นนิเคอิออก ออกแนวทางแบบ เลขบวกกระจายเนาะออกมาได้เลขหาเลขสี่เลขหกเนาะจ้ะการจับคู่ กะสิง่ายขึ้นเนาะวันวันที่หนึ่งแต่ว่าแนวทางสิปังหรือบ่ปังอันนี้ก็ต้องรอลุ้นด้วยกันเนาะจ้า ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งสอง หนึ่งสี่ สำหรับรอบเช้าอยู่เน้นอยู่ที่ อ่ะหนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์ สองห้า สองศูนย์ นี่คือหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของมื้อนี้เนาะจ้ากาปามานี่ตามนี่เนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าผิดพลาดบ่ได้แอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าขอบคุณทุก การรับชมขอบคุณทุกการติดตามเนาะจ้าขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า